สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปต่างๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นนะคะเป็นสูตรหลักร้อยบน ลองหาหลักร้อยบนนะคะ เรามีหลักร้อยบนในชุดพิเศษ แล้วก็หลักร้อยบนในชุดมาตรฐานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองหาหลักร้อยบนแบบตัวเดียวบ้างนะคะ หลักร้อยบนจะใช้หมื่นคูณด้วยสองบวกพันคูณสองบวกสิบบน คูณด้วยสามบวกหน่วยบนนะคะ บวกสิบล่าง บวกหน่วยล่างคูณด้วยสามแล้วบวกสี่คงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะ ใช้ตัวเดียวเลยค่ะตรงนี้ อย่าลืมนะคะเรามีการบวกเลขสี่ทุกครั้งเลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะดูตัวสูตรให้แล้วเรามาคำนวณด้วยกันนะคะ ใส่เลขสี่สีที่เลขสี่ทุกงวดเลยนะคะ อาจารย์คำนวณให้ดูเป็นระยะสั้นๆนะคะ แล้วเราลองมาจับสามตัวบนดูนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกแปดสี่สามเลยนะคะ ตรงแปดสี่สาม เราจะย้อนไปใช้งวดที่ออกสองสองหนึ่งนะคะ มาทำเป็นตัวสูตร ตัวแรกเลยค่ะหลักหมื่นเลขแปดคูณสองเป็นสิบหกพันเจ็ดสองเป็นสิบสี่สิบบนสองสามเป็นหก หน่วยบนนะคะ ตรงนี้เลขหนึ่งแล้วก็สิบล่าง ตรงนี้สามแปดเอาเลขสามมา หน่วยล่างก็แปดสามเป็นยี่สิบสี่แล้วก็สี่คงที่ หกกับสี่เป็นสิบเป็นสิบหกเป็นสิบเก้าเป็นยี่สิบหมดไปแล้วนะคะสี่กับสี่เป็นแปดนะออกแปดสี่สามงวดแรกเลยนะคะ เลขแปดนะ ต่อมานะคะ ตรงแปดสี่สาม หมื่นนะคะหก เดี๋ยวแป๊บนะ โอ้ยแย่เลยเนาะ แป๊บนะ อ่ะ งวดที่สองนะคะ หกสองเป็นสิบสอง เก้าสองเป็นสิบแปด สี่สามเป็นสิบสอง หน่วยบนเลขสาม สิบล่างเลขหก แล้วก็หน่วยล่างหก หนึ่งนะคะ คูณสามได้สาม แล้วก็อย่าลืมสี่คงที่ ทำการบวกกัน สองกับแปดเป็นสิบ สองกับสามเป็นห้า กับหกเป็นสิบเอ็ด หนึ่งกับสามเป็นสี่ สี่กับสี่เป็นแปดนะ ได้เลขแปด ออกมาที่แปดหกสามนะคะ เป็นงวดที่สอง ต่อไปงวดที่สามเลยนะคะ เก้าสองเป็นสิบแปด เจ็ดสองสิบสี่ สิบบนหก สามสิบแปด หน่วยบนเลขสาม สิบล่างเลขสอง ตรงนี้ออกสองหนึ่งค่ะ หน่วยล่างเลขหนึ่ง คูณสามได้สาม แล้วก็สี่คงที่ ทำการบวกกันแปดกับแปดเป็นสิบหก หกกับสี่เป็นสิบหมดไป สามกับสองเป็นห้า บวกสามเป็นแปด แปดกับสี่เป็นสิบสอง ออกสองศูนย์เก้านะคะ เลขสองเลยนะ นะคะ ต่อมานะคะ ตรงที่ออกสองศูนย์เก้า หมื่นสามสองหก พันศูนย์คูณสองได้ศูนย์ สิบบนศูนย์คูณสามได้ศูนย์ หน่วยบนเก้า สิบล่างห้า หน่วยล่างหนึ่งคูณสามได้สาม แล้วก็สี่คงที่ ทำการบวกกันหกศูนย์ศูนย์เก้าก็เป็นสิบห้า ห้าห้าเป็นสิบหมดไป เหลือสามกับสี่บวกกันเป็นเจ็ด ออกเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ อันนี้ก็หลักร้อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีหลักสิบด้วยนะคะ ก็ไม่ทราบว่างวดนี้มันจะโยกมาสิบหรือจะอยู่ที่ร้อย ก็ลองคำนวณดูก่อนนะคะ งวดที่ห้า หมื่นนะคะ เลขศูนย์ พันเจ็ดสองเป็นสิบสี่ สิบบนเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด หน่วยบนเลขเก้า สิบล่างเลขสอง หน่วยล่างสาม สามเก้า แล้วก็สี่คงที่ สี่ สี่ศูนย์หนึ่งเก้านี่ก็เป็นสิบสี่ สี่กับสองก็เป็นหกบวกสี่เป็นสิบหมดไปแล้วเหลือเลขเก้าตัวนี้ถ้ายกมาได้เก้านะคะ อ่า ดูเลขเก้านะ ที่เราเรียนมาทั้งหมดนะสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เออ ชุดพิเศษนะคะ หลักร้อย สองสูตรชนกันที่เลขศูนย์นะคะ อ่า เลขศูนย์แล้วจะออกอะไรนะคะ เลขศูนย์ มันจะ อันนี้คือสองสูตรนะคะ สองสูตรชน อ่า ต่อมาชุดมาตรฐานนะ ร้อยบนนะคะ ประมาณสี่ห้าสูตรเนาะ จับชนกันได้ที่เลขเก้า แล้วก็ สองตัวบนนะคะชนกันสองสูตรชนกันมาที่แปดสามสี่นะคะแล้วก็หลักสิบเรามี สูตรเดียวนะคะสามสี่ห้าแล้วก็หน่วยบนก็ใช้สูตรเดียวนะคะเก้าศูนย์สามห้าถ้าใครไม่อยากเอาชนนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงนี้นะจับ จับไขว้กันนะอาจารย์ชอบชุดเดียวคือสี่สามนะคะ อ่ะตรงนี้เลยนะชอบสี่สาม ชอบคู่นี้นะคะ คู่สี่สามแล้วถ้าเราเอาเลขเอาเลขเก้านะที่เราคำนวณได้ ตัวนี้มาชนกับชุดมาตรฐานนะคะ ได้เลขเก้าเหมือนกันก็จะเป็นเก้าสี่สามอาจารย์เขียนตรงนี้นะเก้าสี่สาม หรือว่า ตัวนี้นะหลักร้อยบนสองสูตรชนกันงวดที่แล้วชนถึงสามตัวนะคะ งวดนี้มันเคยชนตัวเดียวก็มีนะคะชนตัวเดียวก็มีนะแล้วก็ชนสามตัวเลยก็คือห้าหกเจ็ดนะคะก็ได้ออกมาที่เจ็ดเจ็ดเก้าเข้างวดนี้อาจารย์คำนวณเหมือนเดิมนะสองสูตรนะชนกันที่เลขศูนย์อาจจะเป็นอ่าไม่เก้าก็ศูนย์เลขติดติดกันนะคะเก้าแล้วก็สิบอย่างเงี้ยนะคะเก้าแล้วก็สิบนะ อ่า หรือว่าจะเป็น ใครจะคิดว่ามันจะออกเป็นแนวทางของ แปดสี่สามก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้อาจารย์เอาทำเป็นเอาทำตามสูตรนะคะที่เราคำนวณมาได้นะเมื่อสักครู่นี้นะและชุดที่อาจารย์ชอบนะคะก็คือชุดสี่สามนี่แหละนะคะจาก เอ่อครบสองตัวบนนะชนสองสูตร ตัวนี้เลยนะคะ แล้วยังมีนะคะหลักหน่วยบนตัวเดียวนะคะระยะยาวที่อาจารย์คำนวณมาได้นะคะ ก็หลายงวดอยู่เนาะ เป็นสิบงวดนะคะท่านผู้ชมก็ได้เลขสามนะตัวนี้นะเพราะฉะนั้นสูตรเนี้ย มันมันสามารถมาอันนี้ชนสองตัวบนอยู่แล้วนะคะสองตัวบนมันจะอยู่ในนี้ คิดว่าไม่น่าจะเป็น แปดสามนะน่าจะเป็นสี่สามมากกว่านะ แล้วคิดว่าสองตัวหรือว่าเลขวิ่งบน ก็น่าจะใช้ในเลขสี่ก็เป็นได้นะคะเพราะว่าเลขลับวงในค่ะท่านผู้ชมสองสี่หกแปดนะ ก็มีเลขสี่อยู่อาจารย์ก็คิดว่าลับวงในก็น่าเลือกนะคะแล้วก็สูตรชนะจนก็มีเลขสี่เช่นกันนะ แล้วก็สูตรเยี่ยมนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะท่านผู้ชมก็ เออมีมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งอาจารย์จำไม่ได้ว่าเป็นสูตรไหนน่าจะเป็นเยี่ยมไหม ที่มันมาเป็นทางแบบนี้แบบนี้เลยนะคะ อาจารย์ว่าอาจารย์เลือกมาแล้วนะ มีอยู่สูตรหนึ่ง มันมีทางเลขนะคะ เป็นเลขสี่เลยนะ นี่ค่ะเออเป็นสูตรเยี่ยมจริงด้วยนะคะ เยี่ยมมันอาจจะมาแบบนี้ก็ได้นะ มันจะมีทั้งหมดเออ สี่งวดนะงวดที่สี่สิบเจ็ดนะ งวดที่สี่สิบเจ็ดมันจะเป็นสาม สี่ห้าหกนะคะ เนี่ยออกมาที่แปดหกสาม นะคะ แล้วก็อีกงวดหนึ่งก็หนึ่ง สองสามสี่มันจะเป็นแบบนับเรียงตัวนะ ออกมาที่สองศูนย์เก้า อันนี้คือสูตรเยี่ยมนะคะท่านผู้ชมอาจารย์เขียนไว้หน่อยเยี่ยม เยี่ยมสูตรที่หนึ่งเลยนะคะสูตรที่หนึ่ง เยี่ยมนะคะ แล้วก็ชอบเดินที่อ่าสิบหน่วยด้วยนะคะ แล้วก็ห้า ห้า หกเจ็ดแล้วก็แปด งวดนี้ออกที่เจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ แล้วก็งวดนี้นะคะหนึ่ง สอง สามสี่ นะคะทุกสูตรมันมาได้หนึ่งถึงสองตัวนะคะ งวดนี้ก็มาหกสามเลยค่ะ อันนี้คือเยี่ยมนะคะ แล้วก็ศูนย์เออสองนะคะนี่ แล้วจะเจ็ด อยู่ตรงไหนก็ได้นะขอให้มันเข้านะคะนี่ค่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เจ็ดเจ็ดเก้าสองศูนย์เก้าแล้วก็แปดหกทุกสูตรมันสามารถมาได้หนึ่งถึงสองตัวเนี่ยมันจะวิ่งมาหาตัวนี้เลยนะคะเลขสี่นะ แล้วก็ตัวนี้ก็ได้ด้วยนะคะนี่อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางของเลขสี่นะ นี่ค่ะแล้วอันนี้มันก็เข้าแบบนี้นะ เข้าตัวนี้ด้วย นี่ค่ะเข้าดีนะคะอันนี้คือเยี่ยมนะอาจารย์ตัดมาให้ดูเฉยดูตรงตั้งแต่ตรงนี้มามันอาจจะมุมทะแยงวิ่งมานี่เลยก็ได้นะคะ อันนี้คือเยี่ยมนะ อ่าตามนี้เลยนะคะ เยี่ยมมันชอบมาที่สิบหน่วยอยู่แล้วแหละเนาะ ตามจริงก็ชอบเลขสี่อยู่นะคะสำหรับงวดนี้เนาะ สี่ สี่ก็สวย เก้านี้มันก็ขยับไปแต้มหนึ่งก็เป็นสิบแล้วเก้าบวกหนึ่งก็เป็นศูนย์แล้วนะคะเก้าศูนย์แบบนี้นะคะ สองตัวนี้ก็ทิ้งไม่ได้เลยเนาะ เก้ากับศูนย์สี่ถ้าเป็น เขาเรียกอะไรเนี่ยนี่มีสามตัวสี่ตัวห้าตัวก็เลขแปดนะคะถ้าใครอยากอยากได้หวยพวงนะคะ หวยพวงอาจารย์เขียนตรงนี้เลยพวง ตัวแรกเลยนะคะก็ทิ้งไม่ได้เลยก็คือ เริ่มตั้งแต่ตัวต่ำๆก่อนก็คือเลขสามนะคะ แล้วก็ไปที่เลขสี่ เลขสี่แล้วก็เลขแปด เลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์สำหรับงวดนี้นะหวยพวงนะคะ นี่อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้เลย นี่ค่ะ ใครชอบตัวไหนคะถ้าจะไปวิ่งนะคะ วิ่งก็อาจารย์ก็คิดว่าถ้าเราไปดูจากสูตรที่ชอบเดินดีๆก็จะมีเลขลับวงในนะคะก็จะมีแนวทางของเลขสี่โปรดก็มีเลขสี่นะคะสูตรมีดีก็มีเลขสี่นะคะกู๊ดก็เลขสี่รับทรัพย์ก็สี่มารวยก็เลขสี่นะคะ งวดนี้ยังไงก็ต้องมีเลขคู่ผสมกับเลขคี่นะจะไม่คู่ล้วนนะคะ เลขคี่ในที่นี้อาจารย์ก็ชอบเลขสามนะคะหรือว่าเลขเก้านะคะเลขสามหรือเลขเก้า ก็คือ เอ่ออาจารย์บอกก่อนนะคะไม่ทราบว่าเคยบอกหรือยังว่าเหนือเมฆนะคะเปลี่ยนจากเลขคู่เป็นเลขคี่นะคะ เอ่อเหนือเมฆนะคะสำหรับงวดนี้ได้เลขคี่นะคะเลขห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะคะเหนือเมฆอาจารย์บอกก่อนนะคะเหนือเมฆ แก้ไขให้ด้วยนะคะ งวดที่แล้วเข้าถึงสองตัวเลยนะเหนือเมฆ ในข้อมูลบนนะบอกไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลืมบอกนะคะเหนือเมฆมัน จะเป็นเลขห้านะคะ เจ็ดเก้าหนึ่งสามนะอาจารย์ไป ลองคำนวณใหม่ดูนะคะท่านผู้ชม มันเป็นแนวทางของเลขคี่นะ มันมาผสมผสานกับเลขคู่นะ ของ สูตร เรียกอะไรคะรับวงในนะ รับวงใน ส่วนใหญ่จะไม่หลุดนะคะรับวงในสองสี่หกแปดนะคะสองสี่หกแล้วก็แปด นี่แหละค่ะถ้าเราใช้ตัวนี้อาจารย์ชอบเลขสามนะคะแต่ส่วนฝั่งนี้จะชอบแนวทางของเลขสี่นะ ชอบคู่นี้นะคะ สองสูตรนะรับวงในกับเหนือเมฆนะคะ ในข้อมูลบนอาจารย์ เขียนไว้ให้เป็นแนวทางของเลขคู่นะคะเปลี่ยนให้เป็นเลขคี่นะคะเหนือเมฆ ใครได้ดูคลิปนี้ก็จะทราบรายละเอียดนะใครไม่ได้ดูก็ไม่ทราบแล้วก็ปล่อยไปเลยค่ะไว้เอารอเป็นงวดหน้าเลยนะคะงวดใหม่เลยนะคะ ชอบตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ฮะ ส่วนทางเลขก็จะมีแปดมีเก้าก็จะอยู่ในนี้นะคะก็คือแนวทางของ หวยพวงนะคะสามสี่แปดเก้าแล้วก็ศูนย์ นี่ค่ะถ้าวิ่งนะคะท่านผู้ชม มีตัวเลขสวยๆงวดนี้นะสามสี่แปดเก้าแล้วก็ศูนย์อ่า วิ่งก็ จะใช้ เลขอะไรก็ได้นะแล้วที่ท่านชอบนะคะสวยทุกตัวเลยนะวิ่ง อ่าเลขสี่นี่ก็ได้นะคะ ทางเลขตรงนี้เลยก็ได้ สี่ก็ได้นะคะ นี่แหละตามนี้แหละ แล้วก็มันจะมี เอ่อระยะยาว แปดสองหกนะคะท่านผู้ชม อ่ะมีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดเหมือนกันหมดเลยเนาะ แปดสองหก แปดสองหก ถ้าแปดสองหก จะเดินต่อไหมเนี่ย สี่ สี่ คงจะไม่เป็นไม่ลดลงไปเป็นแปดนะแปดสี่สามอะไรอย่างนี้เหรอ แปดสี่สามไปสิบสอง หลักร้อยไม่มั่นใจครับว่าสองสูตรนี้มันไม่ชนกันเนาะอาจจะตัวนี้อาจจะเป็นลดไปแต้มหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นแปด สี่สามก็ได้นะคะท่านผู้ชมเลขพวกนี้ก็เป็นตัวหวยได้เหมือนกันนะ อยู่ในหวยหวยพวงนะที่อาจารย์ ชอบนะคะท่านผู้ชมประมาณนี้ถ้าเกิดว่ากลัวระยะยาวมันหลุดเนาะ ตามนี้เลยนะคะ แปดสี่สาม นะ อาจารย์เช็คว่าอาจารย์ก็ชอบทางเลขด้วยนะเป็นคนที่ชอบเล่นทางเลขด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะอาจารย์ทำหลักร้อยมาให้นะคะถ้าเกิดมันไม่มาอาจจะเป็นลดแต้มเพิ่มแต้ม ลดลงไปก็แปดเพิ่มขึ้นมาก็ศูนย์นะคะอยู่ในแนวทางของ แปดเก้าศูนย์ถ้าลดแต้มเพิ่มแต้มบางทีมันอาจจะไม่มาเป๊ะๆนะ อ้าวสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดได้ค่ะท่านผู้ชม อยู่ที่ว่าใครจะตามสูตรไหนนะคะแล้วก็ดึงตัวที่ชอบออกมา อาจารย์ก็พยายามดึงนะคะเพื่อให้มันสูตรมันไปได้หลายแนวทางนะคะ ว่าชอบตรงนี้อยู่นะคะสองตัวบนนี่ค่ะ ชนสองสูตรมีเลขอยู่แค่นี้อาจจะออกสามตัวนี้เลยก็ได้เลขสวยหมดเลยนะแปดสี่สามนี่นะคะท่านผู้ชม ตามนี้เลยเนาะอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ